ไปดูอีกข่าวหนึ่งนะ Banking crisis is isn't over นะครับ it might end with CBDC นะครับ ก็มีการวิเคราะห์จาก The Block นะครับ บอกว่า Banking crisis ครั้งนี้เนี่ยจะเป็นตัวการที่นำพาไปสู่ CBDC แน่นอนนะครับ อืม <coughs> บทความนี้น่าสนใจนะครับ ผมเล่าคร่าวๆให้ฟังแล้วกันนะ ผมนึกถึงไอ้ Kodak Moment เลยนะ ที่ว่าเข้าใจว่า Kodak Moment ไหม บริษัท Kodak ที่เป็นบริษัทฟิล์มนะฮะ ประวัติก็คือเป็นบริษัทฟิล์มที่ยิ่งใหญ่ใช่ไหม สมัยก่อนใครไม่ใช้ Kodak ก็ตลกแล้วนะฮะ ถ่ายรูปโง่ๆเนี่ย สามสิบหก รูปเนี่ยก็ต้อง ก็ใครไม่เคยซื้อฟิล์ม Kodak ก็มี Kodak กับ Fuji อยู่แค่นี้แหละนะ ผมจำได้นะ ผมไปซื้อฟิล์มเนี่ยก็ เอ่อ ฟิล์มร้อย ฟิล์มสี่ร้อย ฟิล์มสองร้อยเนี่ยก็แล้วแต่เราจะซื้อฟิล์มอะไรนะ ก็ไปถ่ายกันนะ <coughs> สามสิบหก รูป สมัยก่อนถ่ายมาแล้วใช้ครบ สามสิบหก รูปได้ก็เก่งแล้วนะฮะ <laughs> คิดถึงตอนถ่ายฟิล์มนะฮะ ก็ตอนนั้นบริษัทยิ่งใหญ่มากเลยนะครับ จนกระทั่งมันเริ่มมี กล้องดิจิตอลนะฮะเกิดขึ้น ครั้งแรกๆเนี่ยโกดักก็ไม่สนใจนะครับ บอกว่ากล้องดิจิตอลจะมา บอกมันจะไปมาได้ยังไงนะฮะ ไอตัวฟิล์มเนี่ยยังไงคือที่สุดนะ มันสู้ฟิล์มไม่ได้หรอกนะครับ ก็ ผู้บริหารก็ไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรนะครับ จนกระทั่งมันก็มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆก็ยังไม่ยอมเปลี่ยนนะฮะ จน สุดท้ายมันสายเกินไปนะ ไม่ยอมกระโดดเข้ามาในอุตสาหกรรมดิจิทัลเลยนะครับ แล้วสุดท้ายบริษัทก็ต้องปิดไป อันนี้ก็เรียก Kodak Moment นะฮะ สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็คล้ายๆกับ Google ด้วยหรือเปล่านะฮะ Google เนี่ยก็มีการวิเคราะห์ว่านี่มันก็มี Kodak Moment เหมือนกันนะฮะ Google ก็คือ เอ่อ เราเห็นละว่า เอ ไอ มานะครับ แล้ว Google เนี่ยก็เป็นบริษัทที่ซุ่มพัฒนา เอ ไอ มาโดยตลอด เอาจริงๆคือ Google พัฒนา เอ ไอ มาตลอดนะฮะ แล้วก็แค่ไม่ยอมเปิดเผย ไม่ยอมเปิดตัวนะ พูดแต่ว่าพัฒนาพัฒนานะฮะ จนกระทั่งเนี่ย Microsoft ไม่ได้พัฒนาหรอก Microsoft Take ChatGPT แล้วกลายเป็นนำ Google ไปเลยนะครับ เพราะว่า Google ตอนนี้มาปล่อย ปล่อยบอท ปล่อย Bard อะไรออกมาตอนนี้มันก็ทั้งทั้งที่ไม่แย่นะ บอทไอตัว เอ ไอ Google เนี่ย แต่มันกลับ กลับมองว่าแย่นะฮะ เพราะว่าในมุมของการตลาดเองหลายๆเรื่องนะครับ ทำไมถึงมองว่าแย่นะฮะ เพราะว่าคุณมี Product อยู่ แต่คุณไม่ยอม launch ออกมา แต่พอคู่แข่งคุณ launch คุณก็รั้นมา launch ตามนะครับ ตอนนั้นคุณมีแทนที่คุณมาเพราะคุณก็ทำไปก่อน คุณไม่ยอมทำนั่นเองนะฮะ สิ่งที่ไม่ยอมทำก็เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย ไอตัว ไอตัว เอ ไอ ของ ของ Google เนี่ย ไอ้ Bard เนี่ย สุดท้ายมันจะมา disrupt business ตัวเองนะครับ มันจะมา disrupt business ตัวเอง และ business ตัวเองก็จะกำไรน้อยลงนะครับ คล้ายๆกับว่ายัง enjoy moment นี้อยู่นะ ยัง ยังรู้สึกว่ายังอยากกอบโกยกำไรนี้อยู่นะ ก็คล้ายๆกับ Kodak ที่ เห็นแล้วแหละว่าเทรนด์มันจะมานะ เทรนด์ดิจิตอล กล้องดิจิตอลจะมา ไม่ยอมปรับตัวนะฮะ เอ่อ Google เห็นแล้วว่า เอ ไอ กำลังจะมา แต่ก็ <coughs> ทำแต่ว่าไม่ยอมปรับตัว ไม่ยอม launch อะไรเลยนะ จนกระทั่งแบบ แต่อยู่นะมาแล้วก็เอาไปเอาไปกินนะฮะตอนนี้ก็เลยต้องมาตามหลังเขานะครับก็คล้ายๆกับ Kodak Moment นะฮะอันนี้ก็เหมือนกันหรือเปล่านะที่กำลังจะชี้ให้ดูนะครับเอ่อทางรัฐบาลสหรัฐเนี่ย <coughs> กำลังจะเจอ Kodak Moment หรือเปล่านะครับเอ่อสิ่งที่พูดถึงเนี่ยก็คือพวกคริปโตนั่นแหละคริปโตเคอเรนซี digital asset ทั้งหลายเนี่ยทุกคนทราบดีครับว่าไม่ช้าก็เร็วมันก็มา แต่ว่า <coughs> มันจะมาในรูปแบบไหน สุดท้ายมันจะมาแหละ แต่มันจะมาคุณจะเรียกชื่อว่าอะไรล่ะ ถ้ามันเป็นแบบเอ่อแบบของรัฐบาลหน่อยแบบ centralized หน่อยก็เรียก CBDC นะฮะถ้ามันแบบของเอกชนหน่อยก็เป็น Bitcoin หรือเป็นไม่ใช่เอกชนนะของ Decentralized นะไม่รู้ของใครนะแล้วก็มี altcoin มีโปรเจกต์อะไรต่างๆ สุดท้ายแล้วมันก็คือ Digital Asset นะเป็น Asset อันหนึ่งหรือจะเรียก Digital Currency จะเรียกอะไรก็แล้วแต่นะฮะมันก็มาเทือกๆนี้แหละนะฮะเทรนด์นี้มันมาอยู่แล้วนะครับแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นที่สหรัฐอเมริกาก็คือเทรนด์เนี้ยมันจะมา disrupt ดอลลาร์นะครับความแข็งแกร่งของดอลลาร์ลงนะครับมันก็อดคิดไม่ได้ว่ามันก็คล้ายๆกับโกดักนะที่เริ่มเห็นเอ่อเขาเรียกว่าอะไรเริ่มเห็นกล้องดิจิตอลกำลังมา แต่ตอนนั้นไม่ยอมรับเหตุผลที่ไม่ยอมรับเพราะว่ายอดขายฟิล์มกำลังขายดีขายดีมากๆเลยอะแล้วอยู่ๆจะมารับอะไรไม่รู้ที่บอกกำลังจะมาแล้วมาทำให้ยอดขายเราตก มันยากจะทำใจนะแต่โกดักเนี่ยหนักนะไม่รับไม่พอไม่ยอมวิจัยไม่ยอมศึกษาด้วยนะครับ Google เนี่ยยังแค่แบบไม่เอ่อไม่เปิดตัวแต่ตัวเองอะซุ่มทำไว้ก่อนนะแค่ไม่เปิดตัวเอ่อแต่อันเนี้ยของของอเมริกาเนี่ยคือเทรนด์มันมาแต่คุณกลัวว่ามันจะมา disrupt ไอ้ตัวดอลลาร์ของคุณแล้วคุณก็เตะมันออกนะ <laughs> ตอนนี้คือคริปโตในอเมริกานี่คือกระจุยกระจายกระเจิงนะฮะแค่มีแกรี่คนเดียวก็ปวดกระบาลแล้วนะฮะแล้วตอนนี้ยังมี banking crisis อีกนะครับคือ banking crisis เนี่ยมันส่งผลให้เงิน fiat มันก็ดูน่าเชื่อถือน้อยลงอยู่แล้วนะครับโดยเฉพาะยิ่งยิ่งดอลลาร์สหรัฐเนี่ยแล้วดันมา regulate คริปโตหนักๆด้วยเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจนะว่าท่านี้มันมันจะกลายเป็น Kodak Moment ไหมนะวันหน้าที่คุณอยากจะทำเนี่ยแล้วคุณผ่านกฎหมายเนี่ยคือคือตาอยู่เอาไปแดกหมดแล้ว <laughs> คือคือประเทศอื่นฮ่องกงจะทันไหมนะฮ่องกงคือเวลาเขาย้ายมาแล้วเขาไม่อยากย้ายกลับนะปวดกระบาลกลับไปแล้วไม่รู้ว่าจะเรื่องเยอะเหมือนเดิมหรือเปล่านะถ้าเกิดเขา settle ที่ใหม่ได้เนี่ยเขาก็โปรเจกต์พวกนี้เขาไม่ค่อยอยากย้ายนะเขาเจอที่ไหนที่ดีๆเขาอยากอยู่ยาวๆนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่ออเมริกาอาจจะเจอ moment นี้หรือมั้ยกำลังแบบเบอร์เบอร์นะสุดท้ายมึงตกรถ <laughs> ไม่ทัน <laughs> นะก็ขำๆนะไปฮ่องกงกับจีนสิงคโปร์อืมใช่เพราะว่าเพราะว่ามัวแต่ทำแบบนี้ไงมัวแต่กลัวว่ามันจะมา disrupt นะเราเห็นแล้ว Google ไม่ยอมมี เอ ไอ ซะเปล่าแต่ไม่ยอม launch เอ ไอ เพราะกลัวว่า เอ ไอ อ่ะมันจะมา เอ่อ มาลดทอนไอ้ ไอ้รายได้ Google ที่กำลังกำลังเติบโตอยู่เนี่ยก็ไม่ได้ละนะฮะตอนนี้มัน launch มันเหมือนแบบคนก็รู้สึกมาแหมพอคู่แข่ง launch คุณค่อยมาเปิดตัวตามเลยนะตอนแรกมีก็ไม่รู้จักเปิดตัวอ่าอันนี้มันก็ มองได้หลายมุมนะฮะมันกลายเป็นผู้ตามไปซะงั้นเลยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็จะเหมือนกันแหละถ้าปล่อยให้ประเทศอื่นเขาเปิดตัวไปเยอะๆเนี่ย เออสุดท้ายอเมริกาจะลำบากนะครับ ไปดูคู่แข่งของ เอ่อ อเมริกาบ้างนะครับว่ามีประเทศไหนที่พร้อมจะขึ้นมาท้าชิงนะครับในนี้มีการสรุปไว้ห้าประเทศด้วยกันนะที่กำลังจะบูมบูมไปทางไปทางคริปโตนะเพื่อนๆก็ดูแล้วกันว่าประเทศไหนบ้างนะประเทศที่หนึ่งนะ ยู เอ อี นะครับ ยู เอ อี เนี่ยมีการผ่านร่างกฎหมายมีโซนพิเศษในการเทรดคริปโตนะครับแล้วก็มีการให้ license กับธนาคารนั่นหมายความว่าธนาคารสามารถ offer ตัว custody service นะครับแล้วก็เอ่อ exchange ขายซื้อขายคริปโตให้กับลูกค้าได้เลยโดยตรงนะฮะโดยที่มีการจัดตั้งเนี่ยสิ่งที่เรียกว่าไอ้ไอ้ วี เอ เอส พี เอส เนี่ย ไอ้ วี เอ เอส เนี่ยนั่นก็คือเอ่อ virtual asset นะ virtual asset service provider ใครได้ license นี้นะแล้วก็เดี๋ยวกำลังจะมีการทำแบบนี้ที่ฮ่องกงด้วยนะฮะคือใครได้ license นี้เนี่ย <coughs> ธนาคารต้องให้บริการนะสมมุติผมเป็น exchange นะผมไป apply แล้วได้ license เนี่ย ผมก็สามารถไปติดต่อธนาคารธนาคารก็ต้องเอ่อทำธุรกรรมกับผมนะเอ่อ fiat on ramp off ramp อะไรก็ว่าไปออกกับธนาคารได้เลยนะครับก็เอ่อ น่าสนใจแล้วกันนะคือ ยู เอ อี ทำไปเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวฮ่องกงก็กำลังจะมีนะครับก็ทำให้ทุกๆอย่างมันเจริญเติบโตแล้วก็ลูกค้าก็เริ่มเข้าถึงไอ้ตัวตัว Digital Asset มากขึ้นนะครับอืมประมาณนั้น ยู เอ อี ไม่ต้องพูดถึงหรอกนะ Binance ก็ยังต้องไปตั้งตัว ไอ้เขาเรียกว่าอะไรตั้ง ตั้งสำนักงานใหญ่ที่นั่นเลยนะฮะอ่ะดูต่อเอ่อซาอุดีอาระเบียนะครับอันนี้น่าสนใจเป็นอีก ประเทศหนึ่งที่ ตลกไหมคือซาอุเนี่ยนะพี่บิ๊กมันจะมันจะให้คริปโตยังไงซาอุเนี่ยคริปโตยังเป็นเรื่องที่ผิดกฎหมายอยู่นะในประเทศเนี่ย Crypto trading was illegal นะใช้คำว่า was นะคืออดีตนะฮะ ทีนี้ต่อเอ่อแต่ประเด็นคือซาอุ tricky นิดหนึ่งนะถึงแม้ว่ามันจะ illegal แต่ไม่ได้กำหนดโทษเอาไว้ เหมือนถามว่าผิดกฎหมายไหมผิด ผิดแล้วจะโดนลงโทษอะไรไม่มีไม่มีโทษ หาโทษไม่เจอนะฮะผิดไหมผิดแต่ไม่มีไม่มีโทษนะพอไม่มีโทษเนี่ย มันก็พูดยากนะก็มันก็เลยทำให้ตัวเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันเหมือน ปิดตาข้างหนึ่งอ่ะแล้วพวกมึงเทรดกันไปก่อนพวกมึงทำไปก่อนนะฮะเพราะว่ากฎยังไม่มานะครับก็กลายเป็นว่าเอ่อมี ประชาชนนะฮะชาวซาอุดีเนี่ย ก็ว่าเล่นคริปโตกันเยอะแยะมากมายเลยนะครับ เดี๋ยวพามาดูข้อมูลนิดหนึ่งนะฮะเอ่อซาอุดีเนี่ยมีผู้ชายที่เล่นคริปโตเนี่ย หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะผู้หญิง สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะเป็นอัตราส่วนที่น่าสนใจ เอ่อ age นะครับอยู่ระหว่างเนี่ยวัยรุ่นทั้งนั้นเลยนะเนี่ย ซาอุดีเนี่ยแถวๆเนี้ยสามสิบ สามสิบสาม สามสิบสองอ่า สามสิบสาม สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบแปดถึงสามสิบ แล้วก็ สามสิบเอ็ดถึงสี่สิบ อยู่แค่ตรงนี้นะครับ เอ่อดูต่อ investment ที่มาลงเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็น เขาเรียกว่าอะไร professional ไหมอยู่ตรงกลางๆนะไอ้แบบหกเดือนขึ้นไปเพิ่งเริ่มลงทุนมาหกเดือนเนี่ยก็มาเล่นคริปโตกันแล้วนะครับแล้วก็ คิว สอง age ก็ประมาณเนี้ยนะครับก็วัยรุ่นน่ะดูแล้วก็รู้วัยรุ่นเล่นเยอะนะครับสำหรับคริปโต ก็เป็นอีกประเทศหนึ่งแล้วกันที่ตอนนี้กำลังจะ ลอยตัวเขาเรียกว่าอะไร launch product นะครับ now the apparent pop uh, popularity of crypto นะ Saudi is giving rise to so-called halal นะครับผมไม่รู้อ่านยังไงนะ H A L A L halal approved นะครับถ้าคุณได้ halal approved products นะครับ it begin to make headline last year นะครับก็เริ่มมีการประกาศใช้ last year แล้วก็กำลังจะเริ่มมีการ regulate กันอย่างจริงจังแล้วก็ให้ ให้มีการใช้งานคริปโตกันหรือเปล่าอันนี้ก็อีกประเทศหนึ่งที่เอ่อก็จับตามองแล้วกันนะครับต่อฮ่องกงฮะฮ่องกงนี่ไม่ต้องพูดเยอะนะฮ่องกงนี่มันแหนมๆอยู่แล้วนะตอนนี้คือรัฐบาลทั้งผลักทั้งดันทั้งเต็มที่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อฮ่องกงเป็นอีกจุดหนึ่งที่เป็นไปได้นะว่าคริปโตก็จะกำลังเจริญเติบโต อ่ะไล่ไปต่อนอกจากฮ่องกงนอกจากซาอุดีแล้วเมื่อกี้ข้ามมาหนึ่งประเทศว่ะฟรานซ์ ไหนวะ ไหนฟรานซ์หาฟรานซ์ไม่เจอ ฮ่องกง สิงคโปร์อ๋อฟรานซ์อยู่ข้างล่างนะครับอ่ะสิงคโปร์ก่อนสิงคโปร์นี่ก็เราก็รู้อยู่แล้วนะครับก็สองเกาะเนี่ย <coughs> ของเอเชียนะครับก็เป็นสองจุดที่ ค่อนข้างจะไฮเรื่องคริปโตสิ่งที่ สิงคโปร์ได้เปรียบนะคือเม็ดเงินที่ลงทุนไปเมื่อประมาณปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ย เติบโตขึ้น สิบสาม เท่าเลยนะ คือใส่เข้าไป สิบสาม เท่านั่นมันคือการบ่งบอกว่ารัฐบาลค่อนข้างเอาจริงนะฮะ เค พี เอ็ม จี Fund อ่า found the crypto investment เนี่ย tiny national increase นะครับ สิบสามเปอร์เซ็นต์ แสดงว่าคนมาเล่นค่อนข้างเยอะพอสมควรนะฮะสิ่งที่ทำให้สิงคโปร์อาจจะแอบซาซาไปนิดหนึ่งก็เรื่องของไอ้ Three Arrow Capital อะไรต่างๆที่มันไปเกี่ยวข้องกับ asset ต่างๆในสิงคโปร์แล้วก็ Terra Luna ด้วยเนี่ยไอ้ตรงนี้ทำให้มันดูเสียเครดิตไปพอสมควรนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมเชื่อว่าเดี๋ยวถ้ามันกลับมาเนี่ยตัวสิงคโปร์ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจนะครับแล้วก็มาดูกันประเทศสุดท้ายนะครับประเทศที่ห้าก็คือฝรั่งเศสนะครับ โอ้ในเว็บนี้เขาให้ฝรั่งเศสเป็นอันดับห้าว่าน่าจับตามองนะครับเพราะว่าแม้กระทั่ง Binance เองเนี่ยก็ ต้องเข้าไปตั้งสำนักงานที่นั่นนะครับแล้วฝรั่งเศสเนี่ยเป็นอะไรที่ดีลกับ Binance เยอะนะครับ เข้าไปให้บริการเรื่องของการทำ on ramp off ramp อะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็ร่วมงานกับ Binance อยู่พอสมควรมีออฟฟิศแล้วก็มีนโยบายที่ค่อนข้างจะไปในทิศทางที่เนี่ยอันนี้ Binance กับแบงค์นะร่วมกันพัฒนาไอ้ Binance Pay เนี่ยนะก็ที่ฝรั่งเศสเนี่ยแหละนะฮะเพราะฉะนั้นมันค่อนข้างชัดเจนแต่มี Binance Pay อะเพื่อนๆนะมันคือ Payment อะมันมันค่อนข้างเป็นแอปพลิเคชันที่ทุกคนอยากได้อยู่แล้วนะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเอา Bitcoin ของเราเอา Doge เอา Sheep ของเรามาใช้จ่ายแบบนี้ได้นะซื้อ McDonald's ได้ซื้อ เค เอฟ ซี เงี้ยได้อะไรก็เป็นอะไรที่ทุกคนรอคอยอยู่แล้วนะฮะอืม